ครับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของสถิติพรรณนาเช่นเดิมนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการวัดการกระจายของข้อมูล เช่นเดิม นะครับเป็นวัดการกระจายของข้อมูล นะฮะ การการกระจายของข้อมูล มีอยู่สองรูปแบบนะครับก็คือข้อมูลที่ไม่จัดกลุ่มกับจัดกลุ่มตอนนี้เรายังอยู่ในหัวข้อนี้กันอยู่นะครับก็คือข้อมูลที่ไม่จัดกลุ่ม นะฮะ ซึ่งวันนี้จะเป็นการพูดถึง การกระจายการวัดการกระจายโดยใช้เปอร์เซนไทล์เดล decile หรือ quartile สามตัวสามตัวนี้ ซึ่งสามตัวนี้มันคืออะไรครับคำว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือแปลว่าร้อยส่วนร้อย นะครับ ส่วนร้อยเด decile เด decile นะครับ deca นี่ก็คือสิบส่วนสิบสิบส่วนร้อยส่วนอ่ะอย่างนี้ดีกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือร้อยส่วน นะครับเซนนี่แปลว่าร้อยครับเปอร์เซ็นต์ก็แปลว่าต่อร้อยร้อยส่วนเด เด decile ก็คือสิบส่วน quartile ก็คือสี่ส่วนนะ quarter อะ quarter quarter เล่นบาสมีสี่ quarter อย่างเงี้ยสี่ quarter ก็สี่ส่วน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือมาดูรูปแบบของการกระจายของข้อมูลโดยแบ่งเป็นดูดูว่าในร้อยส่วนกระจายเป็นยังไงในสิบส่วนกระจายอย่างไรในสี่ส่วนกระจายอย่างไร เอาล่ะทีนี้มาดูรูปรูปแบบก่อนนะครับลักษณะของข้อมูลนี้ก่อนนะครับว่าคำว่าร้อยส่วนสิบส่วนนี่มันเป็นอย่างไร อ่ะเราดูภาพนี้เผื่อจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น อ่ะอาจารย์สมมุตินะครับว่าถ้าอาจารย์มีข้อมูลของนักศึกษาอยู่ร้อยคน นะครับอยู่ร้อยคนร้อยคนเนี่ย มีเงินตั้งแต่หนึ่งบาทยันร้อยก็แล้วกัน มีคนมีหนึ่งบาทบ้างสองบาทบ้างสามบาทบ้างสี่บาทบ้างแปดสิบเก้าสิบจนจนกระทั่งถึงร้อยเนี่ยนะนี่คือหนึ่งคนหนึ่งร้อยคนมีเงินอยู่คนละหนึ่งบาทจนถึงหนึ่งร้อยบาท ถ้าแบ่งเป็นเปอร์เซนไทล์คนที่หนึ่งก็จะเป็นเปอร์เซนไทล์ที่หนึ่ง สองสามสี่ห้าไปเรื่อยๆจนถึงเปอร์เซนไทล์ที่ร้อย นั่นก็คือแบ่งข้อมูลร้อยคนออกเป็นร้อยส่วนเปอร์เซนไทล์ แต่ถ้าแบ่งเป็น decile นะครับก็จะแบ่งเป็นสิบส่วนเพราะฉะนั้นพอเป็นสิบส่วนเนี่ย คนที่หนึ่งถึงคนที่สิบเนี่ยมันจะเป็นสิบคนแรก เป็น decile ที่หนึ่ง สิบคนแรก ดี หนึ่ง สิบคนที่สองก็คือคนถึงตั้งแต่สิบเอ็ดถึงยี่สิบนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นไอเนี้ย มีข้อมูลเป็นหนึ่ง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 แต่เนี่ยมีข้อมูลเป็นสิบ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 จนถึง decile ที่สิบนะมีอยู่ส่วนสิบส่วน แต่ถ้าเป็น quartile ก็คือจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเพราะฉะนั้นพอแบ่งเป็นสี่ส่วนก็มูลก็จะมีแค่คนที่ยี่สิบห้าเลยนะ คนที่ยี่สิบห้าคนที่ห้าสิบ คนที่เจ็ดสิบห้าแล้วก็คนที่ร้อย นะครับก็คือ ห้าคนแรก ห้าสิบคนแรก เจ็ดสิบห้าคนแรก หรือหนึ่งร้อยคน สรุปก็คือเปอร์เซนไทล์เป็นหนึ่งในร้อย decile ก็คือสิบ ในร้อยต่อสิบ ควอไทล์ก็คือหนึ่งส่วนสี่แบ่งเป็นสี่ส่วนนั่นเอง ทีนี้ทำไมอาจารย์ถึงใช้รูปนี้ขึ้นมาประกอบ อยากให้เราเห็นว่า เออสามสามสามตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันคือตัวเดียวกัน มันคือตัวเดียวกัน ก็คือถ้าสมมุติก็บอกว่า ให้หาเปอร์เซนไทล์ที่สามสิบเราก็ดูว่าเนี่ยคนที่สามสิบมีเงินเท่าไหร่มีสามสิบบาท อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าให้หา decile ที่สี่ นะครับนั่นหมายถึงว่าเราต้องแบ่งข้อมูลออกเป็นชุดละสิบสิบสิบแล้วก็หาดู ดู สิบ ที่สี่อ่ะสิบที่หนึ่งสิบที่สองสิบที่สามสิบที่สี่สิบที่สี่เป็นคนที่เท่าไหร่เราก็เราก็ดูตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นคำว่า decile ที่สี่จริงๆไม่ต้องมาดู decile ที่สี่ครับ ไปหาสิบที่สี่มันก็คือสี่สิบนั่นเองมันก็คือคน มีเงินอยู่สี่สิบบาท วัน decile ที่สี่ก็คือเปอร์เซ็นไทล์ที่สี่สิบนั่นเอง นะครับ ได้หา quartile ที่สองนะครับ quartile ที่หนึ่ง quartile ที่สองเพราะฉะนั้น quartile ที่สองไปอยู่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นไทล์เท่าไหร่ เป็นเปอร์เซ็นไทล์ที่ห้าสิบก็คือห้าสิบจากร้อยอ่ะก็คือ สองจากสี่นั่นแหละอันเดียวกันเลย ดังนั้นที่อาจารย์พูดตรงนี้ถ้าโจทย์ให้หา quartile ให้หาเดเด decile เนี่ยนะครับ เราไม่ต้อง มาหาไม่ต้องจำไม่งั้นเราต้องจำสามสูตรซึ่งสูตรมันก็ยากเย็นเหลือเกินให้จำแค่สูตรเดียวแล้วค่อยเทียบกลับไปถ้าค่อยหา quartile ที่หนึ่งนั่นหมายความว่าเรากำลังจะไปหาเปอร์เซ็นไทล์ที่ยี่สิบห้าหา decile ที่หกหา decile ที่หกนั่นหมายความว่าเรากำลังหาเปอร์เซ็นไทล์ที่หกสิบนั่นเองอันเดียวกัน นะครับ โอเคทีนี้มาดูวิธีการครับ ว่าทำอย่างไรบ้างที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อกี้ก็คืออยากให้เราแปลงค่า decile decile quartile เป็นเปอร์เซ็นไทล์ก่อนนะครับ อ่ะอันนี้อธิบายไปแล้วว่า decile ที่หนึ่งก็คือเปอร์เซ็นไทล์ที่สิบ นะครับ decile ที่สองก็เปอร์เซ็นไทล์ที่ยี่สิบเนี่ยนะครับก็ไปแปลงค่ามันซะก่อน ส่วนควอไทล์นี่แบ่งสี่ส่วนใช่ไหมก็ยังเป็นยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยนะครับ วิธีกำหนดเป็นแบบนี้ตายตัวแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้น สูตรที่อาจารย์จะสอนจะให้ไปมันจะเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นไทล์อย่างเดียว วิธีการทำตอนทำจริงๆเนี่ยนะครับมันต้องเรียงข้อมูล อย่างเช่นที่เรียงให้ดูเมื่อกี้จากหนึ่งถึงร้อยนั่นแหละมีบาทหนึ่งจนถึงร้อยบาทที่ก็มาเรียงตามลำดับก่อนนะครับ โดยทั่วไปอันนี้กำหนดเลยนะว่าให้เรียงจากน้อยไปหามาก นะครับ ทีนี้ พอจะเวลาเขาถามอย่างเงี้ยนะครับคือคือจริงๆตัวเนี้ยมันใช้เวลาอย่างเช่น คน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แรก ที่มีรายได้น้อยที่สุดของประเทศไทยอย่างเงี้ยแต่เห็นไหมเขาให้หา P เปอร์เซ็นต์ไทที่ยี่สิบ ยี่สิบคนแรกที่มีรายได้น้อย อ่าอย่างเงี้ยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แรกที่เขาจะแจกเงินหนึ่งหมื่นดิจิตอลน่ะ ตกลงมันมันแปดสิบเปอร์เซ็นต์แรกที่มีมีรายได้ที่อยู่ในเกณฑ์อาจแจกเงินดิจิตอลเนี่ยนะลักษณะก็คือแบบนั้น นะครับ วิธีการก็คือ เราต้อง เอ่อพอพอจัดเรียงเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะให้คำนวณเปอร์เซ็นต์ไทล์ decile หรือ quartile แต่ทั้งนี้นะครับ decile กับ quartile เราแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ไทล์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์จะพูดต่อไปนี้ก็คือหาตำแหน่งของเปอร์เซ็นต์ไทล์อย่างเดียว นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับตัวอย่าง นี่คือสูตรครับ อ่า L นี่คือตำแหน่งก่อนหาตำแหน่งก่อนนะครับ หาตำแหน่ง เอ่อเวลาหาตำแหน่งว่ามันอยู่เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ไหร่ให้ใช้สูตรตามนี้นะครับคือ แอล พี เนี่ยคือตำแหน่ง N นี่คือจำนวนข้อมูล อ่ะ อาจจะมองยังมองไม่เห็นภาพเดี๋ยวต้องไปดูตัวอย่างครับดูตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้นนะ ดูตัวอย่างดูโจทย์ก่อนอันนี้สูตรส่วนวิธีการคำนวณ นะครับก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันแล้วกันนะครับ ก็สรุปมีสามขั้นตอนนะฮะเรียงข้อมูลก่อนนะครับจากนั้นหาตำแหน่งฮะ จากนั้นถึงจะไปหาค่ามีสามขั้นตอนนะเรียงหาตำแหน่งแล้วก็หาค่า ที่ตัวอย่างครับ ข้อมูลแบบนี้ครับ อ่าข้อมูลเป็นแบบนี้ เอ่อ จงหาเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบสองควอไทล์ที่สอง decile ที่ decile ที่ decile ที่สิบ เอ่อที่แปดของข้อมูลนะข้อมูลอะไรครับจำนวนหนังสือ ที่อาจารย์สี่สิบคนยืมไป เพราะฉะนั้นโจทย์ก็จะให้ตัวเลขหนังสือมาแบบนี้เนี่ยนะครับบางคนก็ยืมสองบ้างสามบ้างสี่บ้างห้าบ้างหกบ้างหกบ้างเจ็ดบ้างเจ็ดบ้างแปดบ้างเก้าบ้างก็แล้วแต่มีซ้ำมีซ้ำอะไรกันอยู่บ้าง นะครับ ก็คือมีอาจารย์สี่สิบคนน่ะไปยืมหนังสือ จำนวนเล่มจำนวนหนังสือนะในห้องสมุดในเทอมเทอมหนึ่งก็แล้วกันนะครับก็มีตั้งแต่สองยันห้าสิบ ก็คือตั้งแต่สี่สิบคนมีตั้งแต่สองยันสามสิบห้า เอาละเพื่อให้ง่ายขึ้นอาจารย์ก็เลยไปแปลงตัวนี้ไอ้นี่ตอนเราทำจริงๆเราไม่ต้องมานั่งแปลงแบบนี้นะครับแต่อาจารย์แปลงให้ดูว่า เนี่ยข้อมูลมันจะประมาณนี้ อาจารย์คนที่หนึ่ง ยืมสองก็คือจากตรงนี้ครับ คนที่สองอัดเรียงจากน้อยไปหามากเลยคนที่สองยืมสามเนี่ยคนที่สองยืมสามคนที่สี่เนี่ย ยืมห้าคนที่สี่ยืมห้านะคนที่หกยืมหกเอ่อคนที่ห้ายืมหกคนที่ห้ายืมหก คนที่หกยืมหก หกยืมหกคนที่เจ็ดยืมเจ็ดคนที่แปดยืมเจ็ดคนที่เจ็ดยืมเห็นไหมถือข้างบนคนที่เจ็ด ยืมเจ็ดคนที่แปดยืมเจ็ด คนที่เก้ายืมแปดอ่าอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรียงไว้เรียบร้อยแล้วครับแต่เพียงอาจารย์มาทำให้เป็นบรรทัดเดียวแบบนี้ให้เราได้ดูได้ได้ง่าย นะครับมีอาจารย์ทั้งหมดสี่สิบคน ยืมหนังสือตั้งแต่สองเล่มยันสามสิบห้าเล่มสองเล่มยันสามสิบห้าเล่ม ทีนี้ก็บอกว่าให้หาเปอร์เซนไทล์ที่ยี่สิบสองความหมายก็คือ คนที่ยี่สิบสอง เปอร์เซ็นต์น่ะไม่ใช่ไม่ใช่คนที่ยี่สิบสองนะถ้าคนที่ยี่สิบสองมันยืมสิบเก้าเล่ม แต่ที่โจทย์ถามคือเปอร์เซนไทล์ที่ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นคำว่าเปอร์เซนไทล์ที่ยี่สิบสองก็ต้องจัดการให้หนึ่งร้อยหนึ่งสี่สิบคนเนี่ยเทียบเท่ากับร้อยคนก่อนเทียบเท่ากับร้อยคนเพราะสี่สิบคนเทียบเท่าร้อยคนจะได้อย่างไร ก็ เนี่ยเปอร์เซนไทล์แถวแถวนี้คือเป็นเปอร์เซนไทล์ที่สิบ แถวนี้คือ เปอร์เซ็นต์ที่ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบเนี่ยคนที่สามคนที่สี่สิบนี่คือเปอร์เซนไทล์ที่ ที่ร้อย เพราะเพราะฉะนั้นจากข้อมูลสี่คนเราแบ่งออกมาเป็นร้อยส่วน แล้วดูที่ว่าส่วนที่ยี่สิบสอง ก็ยืมหนังสือกี่เล่ม ตอนถ้าถ้าถ้า ถ้าไอ้ถ้าดูตามแผนภาพตรงนี้เนี่ยส่วนที่สิบอยู่ประมาณนี้คือคนที่สี่ คนที่สี่ นะครับไม่ต้องดูจำนวนหนังสือก่อนนะดูคนที่ก่อนทำไมถึงดูคนที่ก่อนเพราะเราต้องหาตำแหน่งก่อนครับแล้วก็ไปดูโจทย์เขาถามว่า หนังสือยืมกี่เล่ม ในตำแหน่งที่เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบสองเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่สิบเนี่ยมันมันมันคนที่สี่ก็ยืมห้าเล่ม อ่าอย่างนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่สิบคือคนที่สี่มันยืมห้าเล่ม เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบคือคนที่แปด ยืมเท่าไหร่เจ็ดเล่มเพราะคำตอบคือเจ็ดอะไรประมาณเนี้ย คนที่ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ยี่สิบสองคือคนที่เท่าไหร่ปรากฏว่าคนที่ยี่สิบสองมันอยู่แถวๆนี้ครับ แถวๆนี้ ลำดับที่เก้าลำดับที่สิบอะไรแถวๆนี้คนที่ยี่สิบสองเนี่ย ยืมหนังสือกี่เล่มคำตอบคือประมาณแปดเล่มเก้าเล่มไหมคือแถวๆนี้ครับแต่ไม่รู้คนไม่รู้ไม่รู้ว่ากี่เล่มกันแน่นะแต่คำตอบคือเราอยากรู้ว่ายี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แรกอ่ะ ยืมหนังสือไปกี่เล่ม นะครับคำตอบน่าจะอยู่ที่แปดหรือเก้าอ่านี่คือตามความเข้าใจก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปหาดูครับ โจทย์ที่ ให้เราหาเนี่ยนะครับก็คือให้หาตำแหน่งที่ ยี่สิบสอง หรือเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ ยี่สิบสอง ว่ายืมหนังสือกี่เล่ม นะครับ ยี่สิบสองอะนะ อันที่สองที่โจทย์ให้หาคือ คิว สอง คิว สอง ก็คือ quartile ที่สองเอ่อ quartile ที่สองซึ่ง quartile R ตรงนี้ครับเราต้องแปลงจาก quartile เป็นเปอร์เซ็นต์ไทล์ก่อน quartile ที่สองก็คือเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ห้าสิบนะตามเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับนี่ quartile ที่สองอยู่ตรงนี้เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ห้าสิบนะ quartile ที่สองเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ห้าสิบ และ เอ่อ เดล quartile ที่สอง decile ที่แปด decile ที่แปดก็คือ decile ที่แปดอยู่ที่ไหนครับ decile ที่แปดเนี่ยอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ไทล์แปดสิบ นะครับ ไอ้นี่ต่อสิบไอ้ Q นี่ต่อสี่ สี่ส่วนนะครับเปอร์เซ็นต์นี่คือร้อยส่วน พอเราแปลงแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปจำสูตรเยอะเราก็ไปหาเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบสองเราก็ไปหาเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ห้าสิบเราก็ไปหาเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่แปดสิบ ค่ามันก็ก็จะออกมานะครับขั้นตอนการหาหายังไง อันดับแรกเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบสองก่อนนะครับ หาเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบสองฮะ วิธีการมีสามวิธีสามขั้นตอนไม่ใช่สาม หนึ่งคือเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปหามากเรียงให้แล้วครับ สองก็คือหาตำแหน่งของเปอร์เซ็นต์ไทล์อันแรกก็คือเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบสองใช่ไหม ตำแหน่งของเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบสอง สูตรมันว่าอย่างนี้ครับก็คือ ตำแหน่ง L นี่คือ location ตำแหน่งของเปอร์เซ็นต์ไทล์เท่ากับเปอร์เซ็นต์ไทล์หารด้วยร้อยคูณกับ n บวกหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ไทล์ตัวนี้คือยี่สิบสอง เปอร์เซ็นต์ไทล์ก็คือที่จะหายี่สิบสอง n คือสี่สิบ n คือสี่สิบครับนี่คืออะไรนี่คืออธิบายว่าใครคือใครเท่านั้นเองนะ ต้องไปดูนะครับ แอล พี ตำแหน่ง N คือจำนวนข้อมูล หาตำแหน่งก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งจึงเท่ากับ แอล พี จึงเท่ากับ ยี่สิบสอง หารร้อย คูณสี่สิบ บวกหนึ่ง คูณสี่สิบ บวกหนึ่ง ยี่สิบสอง หารร้อยคูณกับสี่สิบ บวกหนึ่ง นะครับก็จุดสองสองคูณ กับ อ่าสี่ สี่สิบบวกหนึ่งก็สี่สิบเอ็ด ได้เก้าจุดสองศูนย์เอ้ยศูนย์สอง หมายความว่าไงได้มาแล้วครับตำแหน่งที่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ยี่สิบสองก็คืออาจารย์คนที่เก้าแต่ไม่ใช่เก้าเปล่าๆนะมันคือ เก้าจุดศูนย์สอง เก้ากว่ากว่า ย้อนกลับไปดูอีกทีนะ ตำแหน่งคนที่เก้ากว่ากว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ เอ่อ เก้าคนเนี่ยคนที่เก้ามันยืมแปดเล่มครับ คนที่เก้าเนี่ยก็ยืมแปดเล่ม ตำแหน่งเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่เก้าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าเพอร์ตำแหน่งเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบสองมันคือคนที่เก้าคนที่เก้า เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบสองใช่ไหมตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบครับเลยมายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอยู่ที่ คนที่เก้ากว่า ทีนี้ไอ้คนที่เก้าเนี่ย อาจารย์คนที่เก้าเนี่ยยืมแปดเล่ม แต่ก็บอกไม่ใช่เก้านะเก้ากว่ากว่าคือถ้าในตอนสอบจริงๆเนี่ยนะครับตอนสอบจริงๆถ้าเราหาได้ตรงนี้เราไม่มีเวลาหาต่อก็ก็จับได้เลยว่าประมาณแปดนิดๆ เพราะฉะนั้น choice ไหนเป็นแปดนิดๆก็ตอบข้อนั้นได้เลยคำตอบอยู่ตรงนี้ละแต่โอเค อันนี้เรามาหากันจนให้ให้จบนะเรามาหาจนให้จบแปดนิดๆนะจำไม่ได้อาจารย์ประมาณอยู่ประมาณนั้นครับ เอ่อตำแหน่ง แอล พี ในขณะที่ พี ยี่สิบสองเนี่ยคือ เก้าจุดศูนย์สอง เราได้ตำแหน่งแล้วครับขั้นตอนนี้เป็นการคำนวณหาค่าตำแหน่ง จากนั้นพอได้ค่าตำแหน่งมาขั้นตอนต่อไปก็คือคำนวณค่าเปอร์เซ็นต์ไทล์ ตำแหน่งที่ต้องการคือตำแหน่งที่ เก้าจุดศูนย์สอง จาก สี่สิบ จาก สี่สิบ คือ เก้าจุดศูนย์สอง ทีนี้ไอ้ตำแหน่งที่เก้าเนี่ยมันยืมหนังสือไปแปดครั้ง ตำแหน่งที่เก้า แปดครั้งเมื่อกี้ที่อาจารย์ให้ดูเนาะที่อาจารย์เอ้ยประมาณแปดนี่หรอวะอ่าทีนี้ส่วนที่เกินน่ะ นะครับส่วนที่เกินมันเกินไปเท่าไหร่ นะฮะ ส่วนที่เกินไปอีกจุดสองอ่ะมันก็อยู่ในระหว่างตำแหน่งที่เก้าอาจารย์คนที่เก้ากับตำแหน่งที่สิบซึ่งมันห่างกันหนึ่ง เพราะเกินไปจุดสอง ก็สรุปได้ว่าตำแหน่งที่สองอ่ะก็ยืมหนังสือไป ไปเท่าไหร่ครับหาก่อน ตำแหน่งที่เก้ามันยืมไปแปด ตำแหน่งที่สิบยืมเก้า เพราะฉะนั้นเขาห่างกันอยู่เท่าไหร่ช่วงห่างช่วงช่วงต่างหนึ่ง นะครับ ส่วนที่เราเกินไปเมื่อกี้เราเกินไปแค่จุดสอง เพราะฉะนั้นเกินไปจากแปดเล่ม นะฮะแปดเล่มหรือแปดครั้งนะเนี่ยอาจารย์ก็งงว่าแปดเล่มหรือแปด เออแปดเล่มอ่ะตรงนี้น่าจะเป็นเล่มแล้วล่ะ แปดเล่ม เพราะเขาบอกว่าจำนวนหนังสืออ่ะ อ่า ที่เขายืมไปเนี่ยมันเกินไปเท่าไหร่ฮะจุดสอง ใช่ไหมครับข้าวลบแปด จุดสองเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ยี่สิบสองคือยืมหนังสือแปดเล่ม ถ้าตำแหน่งที่เก้านะแต่เกินไปจุดสองจุดสองก็เท่ากับจุดสองพอดีเลยก็ยืมหนังสือ แปดจุดสอง เล่ม นะครับนี่คือเปอร์เซนไทล์ เปอร์เซนไทล์ ไปดูที่ว่าคนที่ เก้าจุดสอง อ่าอาจารย์คนที่หนึ่งสองสามสี่คนที่เก้าจุดสองไปนิดนึงตรงนี้ครับ ตำแหน่งที่ P ยี่สิบสองนะ ถ้า P ยี่สิบมันมีคนตำแหน่งที่แปดคนที่ยี่สิบสอง P ที่อยู่ เก้าจุดสองคนที่เก้าจุดสองยืมหนังสือไปแปดจุดสองเล่ม คือคำตอบ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก คำนวณค่าตำแหน่งได้ที่ เก้าจุดสอง จากนั้นไปดูว่าตรงตำแหน่ง เก้าจุดสอง อ่ะเขายืมหนังสือกี่เล่มก็คือค่าเปอร์เซ็นต์ไทล์ตอบ แปดจุดสอง เล่ม ครับ อ่ะเอาให้จบไปเลยทีเดียวนะเปอร์เซ็นต์ไทล์ ควอไทล์ เอ่อมาในส่วนของควอไทล์ โจทย์ให้หาควอไทล์ที่สองครับ ควอไทล์ที่สองซึ่งควอไทล์ที่สองคือเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ห้าสิบ นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปจำสูตรไม่งั้นเราต้องจำสูตรควอไทล์อีกเพราะงั้นไม่ต้องไปจำสูตรควอไทล์ต้องเอาสูตรเปอร์เซ็นต์ไทล์อย่างเดียว ควอไทล์ที่สองก็เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ห้าสิบ ดังนั้นพอดูเราไปดูจากตารางก่อนว่าตำแหน่งที่ห้าสิบเนี่ยอาจารย์ก็ยืมหนังสือกี่เล่ม เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ห้าสิบ เอาละครับถ้าดูจากโจทย์ตรงเนี้ย เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ห้าสิบเนี่ยนี่เนี่ยเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ห้าสิบเนี่ยนะครับ คนที่ยี่สิบแหละเพราะมันสี่สิบคนใช่ไหมคนที่อยู่ตำแหน่งที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือคนที่ยี่สิบยืมหนังสือสิบแปดเล่มดูจากตารางอันนี้ตอบได้เลย มันเป๊ะเกินสิบแปดเล่ม นะครับเพราะควอไทล์ที่สองเห็นไหมควอไทล์ที่หนึ่งควอไทล์ที่สองควอไทล์ที่สองคือตรงนี้ซึ่งควอไทล์ที่สองตรงกับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ห้าสิบเป๊ะ เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ห้าสิบตรงกับคนที่ยี่สิบ คนที่ยี่สิบยืมหนังสือกี่เล่มสิบแปดเล่ม นะครับอันนี้สามารถดูด้วยตา เปล่าได้แต่ถ้าเราดูวิธีการก็เช่นเดิมครับเวลาทำต้องจัดเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อน จากนั้นคำนวณตำแหน่งเปอร์เซ็นต์ไทล์ก่อน นะครับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่เราจะคำนวณตอนนี้เนี่ยนะตำแหน่งที่เราสนใจนะตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือจากโจทย์ก็คือตำแหน่ง คิว สอง ควอไทล์ที่สองเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ P ห้าสิบ เท่ากับเปอร์เซ็นต์ไทล์ห้าสิบ นะครับเปอร์เซ็นต์ไทล์ห้าสิบ N เท่ากับเท่าไหร่ N เท่ากับสี่สิบ ดังนั้นหาตำแหน่งมาได้ครับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ห้าสิบก็คือ ห้าสิบส่วนร้อยคูณกับสี่สิบบวกหนึ่ง นะครับห้าสิบส่วนร้อยก็จุดห้าสี่สิบบวกหนึ่งก็เนี่ยครับเท่ากับตำแหน่งที่ยี่สิบจุดห้า ตำแหน่งที่ยี่สิบจุดห้า อ่ะไปเลยครับทีนี้ได้ตำแหน่งมาแล้วนะ ทีนี้ไปหาว่าไอ้ตำแหน่งที่ ยี่สิบจุดห้า เนี่ยยืมหนังสือกี่ครั้งจำได้ไหมครับเมื่อกี้ตำแหน่งที่ ยี่สิบ ตำแหน่งที่ ยี่สิบ เนี่ย จะเป็นตำแหน่งที่ ยี่สิบ ยืม สิบแปด ตำแหน่งที่ ยี่สิบจุดห้า ก็อยู่ตรงกลางเนี้ยซึ่งตรงกลางตรงนี้ปรากฏว่าคนที่ ยี่สิบเอ็ด มันก็คือ สิบแปดไง นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์คนที่ ยี่สิบจุดห้า มันก็ยืม สิบแปดแหละ ครับลองดูที่ใช่ไหม อ่า ตำแหน่งที่ ยี่สิบจุดห้า ตำแหน่งที่ ยี่สิบ ยืมหนังสือ สิบแปด ครั้ง ส่วนเกินไปจุดจุดห้านี่ก็คือตำแหน่งที่อยู่ระหว่าง ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบ ยืม สิบแปด ครับ ยี่สิบเอ็ด ก็ยืม สิบแปด เพราะฉะนั้นส่วนต่างเป็น ศูนย์ ส่วนที่เกินไปไม่มี ส่วนที่เกินไปตรงนั้น ส่วนที่ยืมหนังสือเกินไปก็คือจุดห้าคูณกับศูนย์ก็คือไม่มี นะครับคือมันเกินอะตำแหน่งนะ ตำแหน่งมัน ยี่สิบจุดห้า เนี่ย ยี่สิบจุดห้า เพราะฉะนั้น ยี่สิบ เป็น สิบแปด เพราะฉะนั้นส่วนที่เกินไปจาก ยี่สิบจุดห้า ก็มันไม่มีส่วนต่างคูณศูนย์เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าอาจารย์ในตำแหน่งที่ คิว สอง หรือ ควอไทล์ที่สองหรือเปอร์เซ็นไทล์ที่ห้าสิบยืมหนังสือ สิบแปด เล่ม นะครับยืมหนังสือ สิบแปด เล่ม ต่อไปครับมาดูของ decile ที่แปดบ้างครับซึ่งก็ทำแบบเดียวกันแล้วครับทีนี้ เราก็ไปดูแค่ว่า decile ที่แปดเนี่ยมันตรง กับเปอร์เซ็นไทล์ที่แปดสิบ อ่ะไปดูในตารางเปอร์เซ็นไทล์ที่แปดสิบยืมหนังสือกี่เล่มครับ เปอร์เซ็นไทล์ที่แปดสิบ เนี่ย decile ที่แปดตรงกับเปอร์เซ็นไทล์ที่แปดสิบ ก็ประมาณตรงนี้ครับเปอร์เซ็นไทล์ที่แปดสิบนี่ก็อยู่ที่คนสามสิบสอง สามสิบสองนิดๆอะไรแถวๆนี้นะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้น่าจะอยู่ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าตรงนี้แหละ นะครับ ทีนี้วิธีการหาไปหายังไงนะครับวิธีการเช่นเดิมครับมีสามขั้นตอนขั้นตอนแรกทำไปให้แล้ว เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากแล้วขั้นตอนที่สองครับคำนวณเปอร์เซ็นไทล์ที่คือเราเปลี่ยนแล้วนะจาก ดี แปด เป็น พี แปดสิบ แล้วนะครับ สูตรเดิมเห็นไหมมันจะได้จำสูตรเดียวแล้วไม่ต้องไปวุ่นวายมากสูตรนะครับสรุปจากโจทย์นะ นะครับข้อแปดสิบเปอร์เซ็นไทล์ที่แปดสิบ ถ้าแปดสิบ แปดสิบหารด้วยหนึ่งร้อยคูณด้วยสี่สิบบวกหนึ่งเท่ากับ สามสิบสองจุดแปด เพราะฉะนั้นเราได้แล้วครับตำแหน่งเปอร์เซ็นไทล์ที่แปดสิบตรงกับอาจารย์คนที่ สามสิบสองจุดแปด คนที่ สามสิบสองจุดแปด เนี่ยอาจารย์สี่สิบคนนะ ตำแหน่งที่แปดสิบก็คือตำแหน่งที่ สามสิบสองจุดแปด อืม คนสามสิบสองยืมยี่สิบแปดคนสามสิบสามยืมยี่สิบเก้าคนที่ สามสิบสองจุดแปด ยืม ที่เท่าไหร่ มันไม่มีคนตรงนี้อยู่จริงๆหรอก แต่มันตำแหน่งอยู่ตรงนี้พอดี เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย คนที่ สามสิบสองจุดแปด มันก็เหลื่อมๆมาทางเนี้ย มันก็ อันนี้ไปจุดแปด อันนี้ก็น่าจะไปจุดแปดเช่นเดียวกันแหละ เพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะตอบ ยี่สิบแปดจุดแปด อะไรแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวก็ดูอีกทีนึง เอาละได้ตำแหน่งมาแล้วครับ คนที่ สามสิบสองจุดแปด เอาละมาดู คนที่ สามสิบสองจุดแปด ไปแล้วครับ ขั้นตอนที่สองเราได้ตำแหน่งแล้วนะ ตำแหน่งคนที่ สามสิบสองจุดแปด ทีนี้ คนตำแหน่งที่ สามสิบสองจุดแปด จาก สี่สิบ คนนะครับ ตำแหน่งที่ สามสิบสอง ยืมหนังสือ ยี่สิบแปด ครั้งครับ ส่วนเกิน นะ สามสิบสอง เนี่ยยืม ยี่สิบแปด คนที่ สามสิบสาม ยืม ยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นส่วนที่เกินไปส่วนที่ต่างเนี่ยต่างกันอยู่หนึ่ง ดังนั้นเกินไปจุดแปดแสดงว่าเท่าไหร่ ก็เอาส่วนที่เกินคูณกับส่วนต่างเข้าไป นะครับ ได้จุดแปด เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าอาจารย์ในตำแหน่ง ที่ เอ่อโทษทีเดทายที่แปด อาจารย์ในตำแหน่งเดทายที่แปด เดทายที่แปดหรือเทียบเท่ากับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่แปดสิบเนี่ยนะครับ จะยืมหนังสือทั้งหมดเนี่ยยี่สิบ เอ่อยี่สิบแปดจุดแปด ก็คืออาจารย์ในตำแหน่งที่ สามสิบสองจุดแปด นั่นเอง ในตำแหน่งที่ สามสิบสองจุดแปด จะยืมหนังสือ ยี่สิบแปดจุดแปด เล่ม นะครับ เอาละครับ อันนี้คือการหาค่าการกระจายโดยวิธีหนึ่ง เราเรียกมันว่าการกระจายแบบเปอร์เซ็นต์ไทล์ เดไทล์ ควอไทล์ เปอร์เซ็นต์แปลว่าร้อยส่วน เดไทล์ สิบส่วน ควอไทล์ สี่ส่วน ครับ เป็นข้อมูลที่ไม่มีการจัดกลุ่ม โอเคนะครับ ก็ กรณีไม่จัดกลุ่มก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวครั้งต่อไปก็ว่าด้วยการที่วัดการกระจายของข้อมูลแบบจัดกลุ่มครับ สวัสดีครับ